สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 นะคะทุกคนเนาะในวันนี้ก็เจอกับครูฝนในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยในภาคบ่ายวันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นชั่วโมงสุดท้ายนะคะของการเรียนการสอนประจำเดือนตุลาคมนะคะและเราก็จะเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในเดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเนื้อหาสาระสำคัญที่เราจะเรียนกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ เนื้อหาสาระสำคัญที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะก็เป็นสาระที่2ค่ะสาระที่2ว่าด้วยเรื่องของการเขียนนะคะในการเขียนในวันนี้นะคะคุณครูจะนำเสนอในเรื่องของการเขียนย่อความนะคะการเขียนย่อความเนาะการเขียนย่อความคืออะไรนะคะก็คือการเขียนที่มีลักษณะแบบไหนลูกคำว่าย่อแปลว่าอะไรคะนักเรียน คำว่าย่อแปลว่าอะไรเอ่ย ย่อตัว แปลว่าทำให้ตัวเป็นยังไงลงคะ ทำให้ตัวเป็น เป็นยังไงคะถ้าบอกว่าให้นักเรียนย่อตัวลงแสดงว่าคำว่าย่อหมายถึงอะไรคะนักเรียน คำว่าย่อแปลว่าทำให้เล็กลงหรือให้สั้นลงนั่นเองนะคะดังนั้นการเขียนย่อความก็คือการที่เราอ่านเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่านแล้วนะคะเราสามารถที่จะจับประเด็นสำคัญของเรื่องและนำเรื่องราวที่ได้จากการอ่านนั้นมาเขียนย่อสรุปนะคะใจความสำคัญให้สั้นลงนะคะด้วยภาษาของเราเองเราเรียกลักษณะงานเขียนแบบนี้ว่าการเขียนย่อความนั่นเองทีนี้เราไปดูในส่วนของการเขียนย่อความนะคะว่าการเขียนย่อความนั้นหมายถึงอะไรนะคะแล้วก็ไปดูหลักและวิธีการก่อนที่จะนำไปสู่ขั้นตอนของการเขียนย่อความที่ถูกต้องนะคะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการเขียนย่อความการเขียนย่อความก็คือการเขียนย่อความเนื้อหาของเรื่องที่ได้จากการอ่านนะคะให้สั้นลงโดยใช้ภาษาของตนเองและเขียนตามรูปแบบองค์ประกอบของการเขียนย่อความนั่นเองนะคะเราไปดูการเขียนย่อความนะคะว่ามีกี่องค์ประกอบนะคะอะไรบ้างเนาะโอเค การเขียนย่อความนะคะแบ่งออกเป็น2องค์ประกอบกันนะคะองค์ประกอบที่1นะคะก็คือการเขียนคำขึ้นต้นย่อความนะองค์ประกอบที่2ก็คือเนื้อหาของการเขียนย่อความการเขียนคำขึ้นต้นย่อความตรงนี้นะคะขึ้นอยู่กับลักษณะของคำประพันธ์แต่ละประเภทนะคะว่าเป็นลักษณะของงานประพันธ์ประเภทอะไรนะคะเช่นเป็นลักษณะของการเขียนบทความนะคะการเขียนย่อบทความนิทานเรื่องสั้น วรรณกรรมที่เป็น นวนิยายนะคะก็จะยาวหน่อยนะบทความสารคดีเรื่องสั้นปาฐกถาประกาศย่อจดหมายย่อสารคดีพวกนี้ค่ะลักษณะของประเภทของคำขึ้นต้นย่อความนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปตามลักษณะของงานวรรณกรรมที่เราเลือกมาย่อนั่นเองนะคะถามว่าข้อสอบนะคะถ้าถามว่าการเขียนย่อความแบ่งเป็นออกเป็นกี่องค์ประกอบอะไรบ้างคำตอบก็คือ2องค์ประกอบนะคะ1ก็คือคำขึ้นต้นย่อความและ2เนื้อหาของการเขียนย่อความค่ะโอเคทีนี้นะคะเมื่อเราทราบแล้วนะคะว่าการเขียนย่อความนั้นนะคะมี2องค์ประกอบด้วยกัน2ย่อหน้านะคะทีนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าหลักการเขียนย่อความมันมีขั้นตอนหลักการวิธีการอย่างไรบ้างเพื่อให้เรานั้นสามารถเขียนย่อความได้อย่างมีประสิทธิภาพและถูกต้องนะคะ มาดูข้อ1นะคะ ข้อ1ก็คือให้เราวิเคราะห์ก่อนว่าเรื่องที่เราจะย่อนั้นนะคะมันเป็นงานเขียนประเภทอะไร เราจะต้องมีการเลือกก่อนนะคะ สมมติว่าใครชอบนิทานก็เลือกนิทานมา ใครชอบบทความนะคะ ที่มีการตีแผ่การเขียนแสดงความคิดเห็น เราก็นำในส่วนของบทความมา ให้ไปเลือกงานวรรณกรรมมาค่ะว่างานวรรณกรรมที่เราเลือกมานั้นเป็นงานวรรณกรรมประเภทอะไร ถามว่าเด็กๆทราบไหมว่าทำไมจะต้องมีการวิเคราะห์งานวรรณกรรมประเภทนั้นๆด้วยเพราะอะไรคะใครทราบบ้าง ทำไมจะต้องมีการวิเคราะห์ว่างานประพันธ์นั้นเป็นงานวรรณกรรมประเภทอะไร ใครทราบบ้างในการเขียนย่อความตรงนี้ ทำไมจะต้องมาวิเคราะห์ทำไมไม่เขียนไปเลย เขียนให้มันจบๆไปเลยทำไมไม่เขียนแบบนั้น เพราะอะไร ใครทราบบ้างคะ เพราะอะไร ทำไมจะต้องมาวิเคราะห์ว่าไองานวรรณกรรมนี้มันเป็นบทความนะ อันนี้มันเป็นนิทานนะ อันนี้มันเป็นเรื่องสั้นนะ อันนี้มันเป็นบทร้อยกรองนะ อันนี้มันเป็นประกาศนะทำไมจะต้องมีการเอามาวิเคราะห์ด้วยว่ามันเป็นงานเขียนวรรณกรรมประเภทอะไร ใครทราบบ้าง เพราะอะไรทราบไหมคะ ทราบไหมคะลูก ไม่ทราบเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ก็สาเหตุที่เราจะต้องมีการวิเคราะห์งานเขียนว่าเป็นวรรณกรรมประเภทอะไร ก็เพราะว่าการเขียนย่อความนั้นมันจะพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบในการเขียนย่อความค่ะ พูดในเรื่องของการเขียนคำขึ้นต้นย่อความนั่นเอง หากเราไม่ทราบว่างานวรรณกรรมที่เราเลือกมานั้นเป็นงานวรรณกรรมประเภทอะไร มันก็จะทำให้เราเขียนคำขึ้นต้นได้ไม่ถูกต้องนะคะ นี่คือที่ไปและที่มาว่าทำไมจะต้องมาวิเคราะห์ว่ามันเป็นงานเขียนประเภทอะไรจำไว้นะคะเผื่อมีในข้อสอบนะเผื่อครูฝนนำไปออกข้อสอบจำไว้นะ ว่าทำไมจะต้องมีการวิเคราะห์งานวรรณกรรมในการเขียนย่อความนะคะ ก็คำตอบก็คือว่า เพราะงานวรรณกรรมในอะไรคะในหัวข้อที่เราเรียนเนี่ยมันมีหลายหัวข้อนะคะ มันแตกต่างกัน การเขียนย่อความคำขึ้นต้นมันก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ต่อไปข้อ2นะคะ เมื่อเราเลือกเรื่องมาแล้วนะคะ เราก็มาอ่านทำการวิเคราะห์เนื้อหาของเรื่องที่ได้จากการอ่านนะคะ โดยการทำความเข้าใจว่าเนื้อหาของเรื่องนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะนักเรียน ข้อ3อ่านจับประเด็นหรืออ่านจับใจความสำคัญของเรื่องว่าสาระสำคัญของเรื่องที่เราอ่านนั้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร มันมีแนวคิดมีแนวคิดหรือมีข้อคิดที่น่าสนใจอะไรบ้างในส่วนนี้นะคะ แล้วก็นำไปสู่ขั้นตอนของการเขียนย่อความตามหลักการเขียนย่อความก็คือมี2ย่อหน้านะคะ1ย่อหน้าที่1คำขึ้นต้นย่อความ และย่อหน้าที่2ก็คือเนื้อหาของเรื่องนั่นเอง ข้อ5นะคะ การเขียนย่อความเด็กๆจะต้องเลือกใช้ถ้อยคำที่สั้นกระทัดรัดได้ใจความ ใช้คำที่สุภาพนะคะ ใช้คำสั้นๆได้ใจความนะคะ ให้ได้ประเด็นสำคัญของเรื่องนะคะ ที่ได้จากการอ่านนะลูกนะ แล้วก็นำไปสู่ขั้นตอนข้อที่6เลยนะคะ ก็คือการที่เราจะนำมาย่อนะคะ ในการเขียนย่อความได้ เราจะต้องย่อด้วยภาษาของตนเองให้เข้าใจนะคะ การเขียนย่อด้วยภาษาของตนเองตรงนี้ไม่มีการยกตัวอย่างนะคะลูก เช่นคำว่าเช่น ได้แก่ อาทินะคะ อาทิเช่น พวกนี้ตัวอย่างแบบนี้ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเนื้อหาย่อความจะไม่มีคำเหล่านี้ปรากฏอยู่ในเนื้อหาของการเขียนย่อความ ทราบไหมคะว่าเพราะอะไรลูกทราบไหมทำไมจะต้องไม่มีคำว่าได้แก่ไม่มีคำว่าตัวอย่างคำว่าเช่น คำตอบก็คือข้อความที่เป็นย่อความนั้นเป็นลักษณะของกลุ่มก้อนข้อมูลที่อะไรคะที่สำคัญเป็นกลุ่มก้อนของข้อมูลที่มันสรุปแล้วดังนั้นจะไม่มีการยกตัวอย่างการยกตัวอย่างจะไปปรากฏอยู่ในเนื้อหานะคะเนื้อหาของการอะไรคะของการอ่านนะคะเมื่อเราอ่านแล้วเราเก็บประเด็นสำคัญแล้วเราก็จะนำมาย่อด้วยภาษาของเราเองดังนั้นจึงไม่ต้องใส่คำว่าได้แก่อาทิยกตัวอย่างไม่ต้องใส่นะคะ โอเคจบไปแล้วค่ะสำหรับ ในส่วนของหลักและวิธีการเขียนย่อความนะทีนี้เราจะไปดูรูปแบบของการเขียนคำขึ้นต้นการเขียนย่อความมานะคะให้นักเรียนได้ดูกันวันนี้มีลักษณะของตัวอย่างคำขึ้นต้นทั้งหมด3ประเภทด้วยกันนะคะเด็กๆเรามาดูประเภทที่1ก็คือการย่อนิทานนะคะย่อนิทานย่อเรื่องสั้นย่อนวนิยายนะลูกนะใช้หัวข้อนี้เลยนะก็จะได้คำว่าย่อนิทานเรื่องย่อนวนิยายเรื่องย่ออะไรคะย่อเรื่องสั้นเรื่องเรื่องอะไรก็ใส่ลงไปของในที่นี้ก็คือใส่ชื่อผู้แต่งนะลูกใครเป็นผู้แต่งใส่เลยตรงนี้นะ แล้วก็ตามคำด้วยคำว่าจากนะคะว่ามาจากไหนนะคะตรงนี้นะคะใส่คำว่าจากลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วยคำว่าความว่าอันนี้คือย่อหน้าที่1นะคะต่อไปย่อหน้าที่2ก็จะเป็นย่อหน้าของเนื้อหาสาระสำคัญของเรื่องที่ได้จากการอ่านนะ ข้อ2ค่ะการเขียนย่อบทความนะคะและสารคดีนะคะลูก เราถ้าสมมติว่าเราอ่านเป็นบทความหรือเราอ่านเป็นสารคดีนะคะก็จะมี2ประเภทในหัวข้อเดียวกันนะคะก็จะใส่คำว่าเรื่องนะคะเรื่องอะไรของในที่นี้ก็ใส่ชื่อผู้แต่งไปลูกจากหน่วยงานไหนนะคะแล้วก็ใส่จำนวนหน้าด้วยนะถ้าสมมติว่าย่อบทความเราได้มาจากหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะลูกเราได้มาจากนิตยสารวารสารก็ระบุหน้ามาด้วยนะคะว่าข้อความที่เราได้บทความนั้นได้มาจากหน้าไหนนะคะต่อไปข้อ3ค่ะการย่อข่าวนะคะการย่อข่าวนะย่อข่าวเรื่องอะไรจากตรงนี้ก็คือแหล่งที่มาของข้อมูลจากหนังสือพิมพ์อะไรนะคะฉบับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไรตรงนี้นะคะใส่ให้ชัดเจนของในที่นี้ก็ใส่ชื่อผู้แต่งไปค่ะว่าใครเป็นผู้แต่งนะคะใส่หน้านะคะใส่จำนวนหน้าลงไปนะหน้าตรงที่เราอ่านอยู่ในหน้าที่ไหนถ้าสมมติว่าใครอ่านข่าวมันปรากฏอยู่ในหน้าไหนคะหน้า8ก็ใส่หน้า8ลงไปนะแล้วก็ตามด้วยคำว่าความว่า ต่อไปข้อ4ค่ะเป็นการย่อประกาศนะคะย่อประกาศเรื่องอะไรนะคะลักษณะของการย่อประกาศนะคะมีอยู่2กรณีเนาะ1ก็เป็นลักษณะของประกาศทั่วไป2เป็นประกาศนะคะของหน่วยงานทางราชการนะคะก็จะได้คำว่าย่อประกาศเรื่องจุดๆของตรงนี้นะคะก็ใส่ชื่อผู้แต่งเนาะจุดๆหรือหน่วยงานนะคะถ้าเป็นหน่วยงานก็ใส่ชื่อหน่วยงานประกาศแก่ใครนะคะใส่เมื่อนะคะเมื่อวันที่อันนี้ก็ลงวันที่นะคะเมื่อวันที่เท่าไหร่แล้วก็ลงวันที่ที่เราเขียนประกาศด้วยแล้วก็ตามด้วยคำว่าความว่านะคะ ข้อ 5 การย่อบทร้อยกรองนะคะ ซึ่งจะมีความแตกต่างจากการย่อบทร้อยแก้ว ตรงที่ว่าถ้าย่อบทร้อยกรองนะคะ ก็คือเราต้องอ่านแล้วแปลความหมายก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาเขียนเป็นบทร้อยแก้วนะคะ แต่ถ้าย่อร้อยแก้ว เช่นงานวรรณกรรมต่างๆนะคะ เป็นบทร้อยแก้วก็สามารถอ่านแล้วย่อได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นบทร้อยกรองจะต้องมีการแปลความหมายนะคะ ก็จะได้ว่าย่อบทร้อยกรองเรื่องอะไรนะคะ ของในที่นี้ก็คือใส่ชื่อผู้แต่งนะคะ ว่าใครเป็นผู้แต่ง ใส่ตอนที่เราจะย่อค่ะว่าตอนอะไรนะคะ จากหนังสือเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็หน้าไหนแล้วก็ตามด้วยคำว่าความว่านะคะตรงนี้ก็เป็นลักษณะของตัวอย่างการเขียนคำขึ้นต้นนะคะ ในส่วนของการเขียน ย่อความนะคะ ทีนี้ก็จะไปดูตัวอย่างกันนะคะว่าการเขียนย่อความในวันนี้นะคะ ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้ดูกันเป็นลักษณะของตัวอย่างของการเขียนบทความนะคะ บทความนะคะ เรื่องผักบุ้งนะคะ ก็จะมี2ย่อหน้านะลูกย่อหน้าที่1ก็เป็นคำขึ้นต้นย่อความใช่ไหมคะย่อหน้าที่2ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาสาระสำคัญของการเขียนย่อความ ก็จะได้ว่าคำขึ้นต้นก็จะได้ว่าย่อบทความเรื่องทำไมถึงเป็นบทความก็เพราะว่าครูเลือกบทความมานะคะ ก็จะเป็นย่อบทความเรื่องผักบุ้งนะคะ ตรงนี้นะคะไอ้จุดๆๆตรงนี้ก็คือชื่อนะชื่อเรื่องผักบุ้งนะคะ ของในที่นี้ก็คือชื่อผู้แต่งนะคะ ก็คือสำนักอนามัยนะคะ จากจุดๆๆตรงนี้ก็ใส่อะไรคะจากกรมอนามัยเป็นผู้แต่งนะคะนี่ตรงนี้ที่มานะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าความว่านะคะ ย่อหน้าที่2ก็จะเป็นย่อหน้าในส่วนของเนื้อหานะคะ สาระสำคัญนะคะ ของใจความสำคัญที่เราได้จากการอ่านบทความไปนะเราก็นำมาย่อด้วยภาษาของเราเอง ก็จะได้ว่าผักบุ้งเป็นผักที่มีประโยชน์มาก เพราะนอกจากจะช่วยบำรุงสายตาแล้วนะคะ ก็ยังทำให้ดวงตาของเรานั้นสดใสด้วย ในผักบุ้งยังอุดมไปด้วยฟลูออไรด์มีฟลูออไรด์ที่ช่วยป้องกันฟันผุได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอะไรคะ ในส่วนของบทสรุปนะคะ การเขียนย่อความเนาะ โอเค จบแล้วนะคะ กิจกรรมในวันนี้การบ้านในวันนี้นะคะ จะให้นักเรียนเขียนย่อความจากงานวรรณกรรมนะคะ มาคนละหนึ่งเรื่อง เด็กๆไปเลือกมา ใครชอบเรื่องอะไรก็ไปเลือกมาอ่านได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาเขียนย่อความนะคะ ตามรูปแบบหลักและวิธีการการเขียนย่อความมาคนละหนึ่งเรื่องนะ ใครชอบบทความก็อ่านบทความมา ใครชอบนวนิยายก็อ่านนวนิยาย ใครชอบเรื่องสั้นก็อ่านเรื่องสั้น ใครชอบข่าวก็เลือกข่าวมานะคะ แล้วก็มาเขียนสรุปสาระสำคัญโดยการเขียนย่อความนะคะ ก็จะมี2ย่อหน้าเหมือนกับตัวอย่างตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมี2ย่อหน้าด้วยกันนะคะ ให้ทำแบบนี้เนาะ ก็เป็นงานสำหรับวันนี้กิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะสำหรับกิจกรรมบทเรียนออนไลน์นะคะ เรื่องการเขียนย่อความนะลูกคุณครูก็ขอจบการนำเสนอนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ